สวัสดีครับ วันนี้ Sincere Insure ทำไมหน้าผมมันจังวะ เออ ก็หน้าสดนะ วันนี้ Sincere Insure พามาเที่ยวนะครับผม จริงๆการท่องเที่ยวอ่ะแม่งมีแต่คนพาไปเที่ยวเยอะแล้วอะ แต่วันนี้ผมแค่อยากจะบอกว่า ท่านอาจารย์ผมสอนว่า ความสำเร็จในชีวิต ไม่ได้บอกว่าใครรวยกว่าใคร หรือใครมีศักดิ์ศรีมากกว่าใคร แต่มันอยู่ที่ว่า ใครมีความสุขมากกว่าครับ อันนี้เป็นเช้าวันจันทร์นะครับ ไม่ใช่เช้าวันจันทร์ บ่ายวันจันทร์ที่ 18 สิงหาคมนะครับ ผมก็เป็นคนตัวเล็กๆคนหนึ่งครับ ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะ เพียงแต่ว่าตอนนี้ผมก็ปลดหนี้ปลดสินไปเรียบร้อยแล้ว มีเงินเก็บไม่กี่บาทหรอกครับ แต่ผมก็อยากเที่ยวและทำประโยชน์เพื่อสังคมกับธุรกิจกลุ่มกิจการเพื่อสังคมสังคมแห่งการแบ่งปันความสุขของผม วันนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวที่ฝายน้ำล้นครับ เพราะว่าผมจะมาวัด ป่าอัมพวัน เวลาผมพูดผมไม่ค่อยได้ใช้ไมค์นะ <laughs> ผมแบบ จะใช้ไมค์ตอนที่แบบว่าผมอยากเอาทานตะวันมาโชว์อะไรเงี้ย คุณดูสิPDPA ที่นี่ผมจะค่อยระมัดระวังมากนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นน้องหมาหมาเนี่ย ก็ขออนุญาต PDPA นะจ๊ะ <laughs> ผู้คนที่นี่ก็มาให้อาหารปลา คนรักบ้าง คู่รักบ้าง ผมบอกว่า ความรักคือคำตอบ เหมือนกันครับ ประกันชีวิต ก็เป็นคนที่มีความรักเท่านั้นครับ ถึงจะซื้อได้ ถ้าหากคนคนนั้นไม่มีความรัก ซื้อประกันชีวิตไม่ได้ครับ ดูพี่เขาเสียก่อน น่ารักเวอร์ ดูตัวนี้เป็นไงอะ สวัสดีครับ โอ้ไม่ยิ้มเลย
ก็ยังงงว่านึกว่าคุยโทรศัพท์ก็บอกสวัสดีค่ะ
ไม่ทำคอนเทนต์อยู่ เอาไม่สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ โอเค ขอบคุณครับ ที่นี่ก็ สงบสุขมาก นี่คือฝายครับ เดี๋ยวเมื่อกี้คุยเรื่องอะไรนะ อ๋อ ประกันชีวิต <laughs> ประกันชีวิตเนี่ย คนมีความรักถึงจะซื้อได้ครับ อย่างเช่นผมเหมือนกัน ผมเป็นคนตัวเล็กครับ เป็นคนจนๆคนนึง แต่ถ้าจะให้แลกว่าเงินเก็บที่ผมมี ผมก็จะคอยบริหารว่าผมต้องมีเงินจ่ายกรมธรรม์ครับ ไม่ว่ายังไง ผมก็จะหาเงินมาจ่ายกรมธรรม์ให้ได้ เพราะว่ากรมธรรม์ฉบับนี้ ผมซื้อให้พ่อกับแม่ของผม ผมเป็นคนชอบใช้ชีวิตที่อยู่บนความสนุกสนาน แล้วก็รักอิสระมากๆ ชีวิตผม ผมต้องซื้อ PA ประกันอุบัติเหตุ แล้วก็ซื้อประกันชีวิตไว้ครับ ถ้าเกิดผมตายก่อนพ่อกับแม่ผม ผมก็ไม่ได้ห่วงท่านอะไรมาก เพราะอย่างน้อย ผมก็ตายอย่างมีคุณค่า แล้วก็ตายอย่างมีค่าครับ ว้าว นั่นปลาตัวใหญ่มาก คุณดู คุณดู เฮ้ ปลาตัวใหญ่มาก ไม่อยากจะเชื่อ มาเที่ยวกันได้นะทุกคน คนไปไหว้พระ ผมว่าทุกวันนี้ ถ้าในวันนี้นะ วันที่เท่าไหร่ วันที่ 18 สิงหาคม 2568 ผมก็เชื่อว่าทุกคนคงจะได้ยินข่าวคราวในเรื่องของ ความอื้อฉาวของวัดในประเทศไทยบ้าง แต่ที่สำคัญผมว่า จริงๆวัดมันก็เป็นวัดนะครับ มันไม่ได้บอกว่า อะไรคือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง วัดคือแค่วัดนะครับ ผมก็ยังอยากให้ทุกคน กลับมาเข้าวัดครับ ถ้าคุณมีความรู้เรื่องการเงิน คุณจะเข้าใจเลยครับว่า ระบบการเงินนั้นน่ะ มันยิ่งใหญ่มาก นี่ครับศรัทธาที่เดินได้ครับ คือ มันเงินน่ะเป็นเพียงแค่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ เงินน่ะมันคืออำนาจ เมื่อไรที่เงินตกอยู่ในอำนาจของคนดี เงินก็จะสร้างประโยชน์ได้มากมาย แต่เมื่อไรที่มันตกอยู่ในอำนาจของอีกฝ่ายหนึ่ง เงินก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับ แต่วันนี้หมดยุคแล้วครับที่ผมจะมาบอกว่าประเทศของผมเป็นยังไง ผมว่ามันเอาไปแล้ว ผมอยากจะชวนเชิญทุกคนนะครับ มาตั้งแถวใหม่ไปด้วยกัน วันนี้ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร ขอเพียงเราทุกคน ซื่อสัตย์ครับ ซื่อสัตย์กับตนเอง ซื่อสัตย์กับประเทศ ซื่อสัตย์กับทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีให้กับประเทศไทย แต่ผมเข้าใจครับว่าระบบมันเปลี่ยนแปลงยาก ผมก็เข้าใจคนที่เป็นหัวแถวที่เขาอยู่ก่อน ที่เขาอยู่หัวแถวก่อนหน้าผมนะครับ ผมเข้าใจเขา ถึงแม้ผมจะมาต่อแถวหลังจากเขา เขาอยู่หัวแถว หรือว่าบางทีผมอาจจะต้องทำอะไรตามเขา เพราะว่าเขาโดนหัวแถวอีกทีนึงสั่งมา เอ้ยไม่ใช่ พูดอะไรเนี่ย ผมเข้าใจนะครับ ว่าคนที่อยู่หัวแถวก่อนผมคุณก็เหนื่อยเหมือนกัน ที่จะต้องแบกรับอะไรในสิ่งที่บางทีคุณก็ไม่อยากทำ เพราะผมเชื่อในอีกด้านหนึ่งของมนุษย์ครับ ว่า มันมีความดี คนทุกคนไม่ใช่คนไม่ดีครับ คนทุกคนเป็นคนดี คนทุกคนไม่มีใครอยากไม่ดีครับ เพราะนั่นคือจิตวิญญาณของมนุษย์ มนุษย์ ไม่ใช่คนที่แบบ ไม่เหลือความดีในหัวใจ ถึงแม้วันนี้คุณอาจจะเดินเส้นสีดำไปบ้าง แต่ผมเชื่อมั่นในตัวคุณครับ มันเหมือนหยินกับหยาง ในหยินจะมีสีดำ แต่ก็ยังมีหยางที่เป็นสีขาว ในหยางถึงแม้จะมีสีขาว แต่ก็ยังมีสีดำที่เป็นหยิน ท่านอาจารย์ผมสอนว่า อย่าเที่ยวหาคนดีเลย มันไม่มีหรอก เพราะคนเราทุกคนมันปะปนด้วยชั่วดีครับ แต่ท้ายที่สุดแล้ว คุณค่าชีวิตเรา เราเกิดมาเพื่อทำอะไรบนโลกใบนี้ คุณไม่ต้องตอบผมนะครับ ตอบตัวคุณเองดีกว่าครับสำหรับผมวันนี้ SINCERE INSURE ประกันภัยออนไลน์ พร้อมที่จะส่งมอบกรมธรรม์ชีวิต พร้อมที่จะส่งมอบทุกๆความรักให้กับครอบครัวของคุณ มาเป็นนักวางแผนการเงินกันด้วยกันนะครับ การทำงานของเราเป็นการทำงานร่วมกันครับ ถึงแม้ผมจะเป็นนักวางแผนการเงิน แต่ผมก็ช่วยคุณได้แค่นิดหน่อย แต่คนที่จะช่วยครอบครัวของคุณได้ ก็คือตัวคุณเองนะครับ มาเป็นนักวางแผนการเงินให้กับครอบครัวตัวเองนะครับ แล้วพบกับพลอยได้ที่ 0827146263 ที่ผมไม่โทรมา ก็เพราะว่า มันมีในเรื่องของ PDPA อยู่ แต่ถ้าเราจะนัดเจอกันได้ก็ที่บางปูเซ็นเตอร์นะครับ ผมเป็นคนสมุทรปราการ ไว้เดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องราวที่สมุทรปราการให้คุณฟังสำหรับวันนี้ศรัทธาที่เดินได้ของผม ก็จะเดินไปเรื่อยๆครับ เพราะผมเชื่อ ผมศรัทธาในสิ่งที่ผมทำและผมก็ศรัทธาตัวผมเองครับ ผมหวังว่า เสียงของผม จะช่วยให้คุณยิ้มได้ และทำให้คุณกลับมาในศรัทธาในตัวเองอีกครั้ง มาร่วมด้วยช่วยกันช่วยประเทศไทย แก้ไขปัญหาเรื่องหนี้ครัวเรือนไปด้วยกันนะครับ เพราะทั้งหมดทั้งมวลนี้ มันก็คือในเรื่องของความรู้ทางการเงินครับ SINCERE INSURE อยากเป็นส่วนหนึ่งในสังคม ส่วนหนึ่งเล็กๆ ที่ช่วยเหลือประเทศ ในการแก้ไขหนี้ครัวเรือนครับผม ขอบคุณมากครับ ไว้มาเดินทางไปด้วยกันนะ